วีระคาร์เซอร์วิสอีกหนึ่งคัน mazda cx5 นะครับ อาการ เฟืองท้ายหอนนะครับคัปปิ้งหอนหรือเฟืองท้ายหอนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> โน
อ๋อมีเจ็บว่าเลี้ยวแล้วดังถ้ามีเลี้ยวโอเคไม่ดัง แค่เลี้ยวเดียวช่างเอากลับกลับเลย
ทาง ตอนเลี้ยวดังหรือทางตรงดังครับ
กลับเลี้ยวตอนกลับ
เลี้ยวดังใช่ไหมถ้าเลี้ยวดังน่าจะเป็นเฟืองท้ายเพราะเฟืองท้ายมันจะมีเฟืองดอกจอก
ได้
ดอกจอกก็จะทำงาน balance ล้อซ้ายล้อขวา
อ่า
ก็จะทำงานตอนรถเลี้ยวที่ว่าซ้ายขวาหมุนไม่เท่ากัน นะดอกจอกมันแตก
ลองไปนั่งดูก็ได้เดี๋ยวให้ลูกไปก่อน
ได้ครับได้
เลี้ยวแล้วเดี๋ยวเลี้ยวออกเลย
ได้ครับได้ครับ
ลองให้วีระนั่ง
ครับ เดี๋ยวเข้าไปโน พา ลูกค้าไปนั่งรอในห้องลูกค้าก็ได้ นั่งรอในห้องลูกค้าก็ได้
เดี๋ยวลองไปนั่งดู จะได้ยินเสียง
มาสด้า CX-5 นะครับ อาการเฟืองท้ายดัง